ทายสบายดีจ้ะพี่น้อง มาไดร์ผม ปากก็ยังบ่ได้ทา ก็ไดร์ผมแล้วพี่น้อง เบิ่งในสติ๊ก เบิ่งทาก่อนเด้อ ปากจืดๆ สติ๊กอันนั้น เจ๊เพิ่นมาฝาก เจ๊เพิ่นของขวัญวันเกิด สวย สวยจ้ะ สวยๆ สวยๆ นี่ สิมากินหมี่กะทิ ซื้อหมี่กะทิ ถุง 30 บาท 30 พัน เออ ถุง 50 บาท ถุง 50 บาทจ้ะ อยากข้าวพี่น้อง ยังบ่ได้กินฮอดข้าว ซื้อหมี่กะทิถุงหนึ่ง เห็นบ่ล่ะ เยื่อ เนื้อ นี่นะ นี่หมี่กะทิ หมี่กะทิกับขนมจีนต่างกันเด้อพี่น้องเด้อ บ้านข้อยเอิ้น มาเด้อ ไผอยากเด้อจ้า น้ำ จะคล้ายๆ คือน้ำอันน่ะ ข้าวปุ้นหั่นแหละ แต่บ่ได้ใส่ปลาแดกไง ใส่น้ำปลา หมี่กะทิ แล้วแต่บางคนมัก แซ่บๆ มาเด้อจ้าเด้อ ว้าว โต หลายเลย อารมณ์ที่จะมันดี แซ่บ บ่กล้าขะลนยามมันเหี่ย ถุง 50 บาท กินแล้วก็ตด กินมีอันผักดิบแล้วก็ตด แซ่บ ปอกมันมาแต่สวรรค์กับเจ้าบ่เจ๊แอม เออ โอ้ย ข้อยไปกับผู้บ่าว ไปกินอันจุ่มจีน มาแล้วมันเดิก เอาเจ้าคือเลิกแล้ววะ ลงเฮือนเจเล่วะ
11 โมง 11 โมงปลาย
ลงเฮือนเจเล่วะ ได้แล้วเมื่อย แต่ไปเจเล่ ไปเฮือนเจเล่อีกได้ฮะ แม่นบ่
แต่จะ 6 โมงเช้า แต่กินบ่ได้ค่ะมีแต่หายังกินเบียร์สามป๋อง
อืม
ผัวข่อยกินมันก็กินเหล้าแก้เมา
อืม
เออ เกาะถึงเด็กตายเราก็บ่ถือกินเบียร์เนี่ยมันกินได้ กินเหล้าเห็ดยำแซลมอนกุ้งแช่ กินน้อยแพง กิน แซลมอน2 โล
อืม
เมากินแล้วก็บ่อยากค่ะ
อืม
<laughs> เขาเห็ดเต็มมือเต็มตีนนั้นบ่อยากเนาะ
อย่างนั้นแหละ
ซื่อๆอยู่โอ้ยว่ะ ถ้าบ่ได้กินเลยข่อยน่ะ บ่คิดอยากเด้ ยำโต้งยำโต้งก็ตักแม่จานหนึ่ง
อืม อังปอกก็ว่ากูยมอีกัญญาอ้าวไปยมมันยังวะ
ข่อยยังงงเขาพูดโอ้ยว่าเฮ็ดแนวใดอันนี้วะ
อีหยังเนี่ย โง่แล้วกันเป็นยมกัน อืม
เมาเลยก็ขาดสติเป็นอะไรกัน
อืม ปอกก็เป็นคนเว้ากวนๆ บ่ได้ไปฟังไผปอกกะ กัญญาก็เว้าโปกๆเนาะ
ยามเตือนนะคะเราเขาเมื่อเขาแจ้งรับโทษเขาตีดูมีตีดู
อืม อืม
ก็มันก็บ่ไปใต้ให้ดอกเขาว่าแล้วก็เขาบ่ฮู้ว่าให้หยังเขาก็ยังงง
จัก ไปหามึงว่ายมมันไปจ้างว่ะ
ยา กันยาเขาเอาเปิ้นเว้าว่ะเขามีคนแจ้งรับนอนนะท่านเขาตุ้ยดูเดียวนี่ว่า
อืม
เพราะว่ากันยาย่างมากเขายุมอ้าวว่ะ
อืม
กระโดดเขาทางกลางดึงออกดึงกันยาออกดึงอีป๊อกแพ้มันสูง
อืม
<laughs> คือใจป๊อกนะบ่แพ้ว่ามันสูงคือใจกันยาบาดนี้
อืม
ผู้กันยาแก่ไปผู้อยู่คนละสุด ย่านครัวคอยหายกับบ่พูดหยัง
อืม
ลองมาส่องมึงชิดเขาหายแห้ง
เออยมในหัว ยมอยู่เพื่อนจะบอก
เออในเพื่อนเขานี่แหละ
อืม
สิเลิกเลยนะจะปิดตู้แล้ว ของสิอันเบียร์ยังประมาณล่างยังแก๊สหนึ่งหรือว่าประมาณ20 ป๋องแผ่นที่เก้าซ่านี่บ่อยู่แล้วของมาล้างสุดท้ายกินได้เดียวพากันแบบส่วนเขาก็ส่วนกันไปส่วนบักแต๊ะ
อืม อืม กัญญาเราบ่อยากไป
พอขอแล้วก็เขานอนแล้วไปหรือบ่ไปกับพูดแต่มันก็บ่อยากมันก็บ่ได้ถือกับบักแต๊ะ
อืม
มันเมื่อ
เขาจะมาฮุบซูว่ะ
ก็กันงี้กันยาว่าเออกินกันระวังเนี่ยแหละถึงจะเอากันดีมันยากก็ว่านี่นะ
อืม
ไปกับบัวนั่นแหละเนาะน้องลงหักเพลงไปส่งมันถือกันนะ
อืม
คำสอนเป็นการงาน อันทราบ
อืม
ตำรวจเขาก็เห็นเรียกแล้ว
อืมงานกีฬากีฬาแห่งชาติ
กีฬาแห่งชาตินะคะที่ชาติยังธันวาเขาเริ่มที่งานเลยค่ะที่มาของงาน
อืม
เริ่มปฏิบัติการจิตมาก็เริ่มแล้วกวด กาเข้มงวดละ งานชาติบ้านเฮาก็ยามแหละ เขตแดนของเขตแดน ตั้งยามเลยหาเดือนก่อน
เอาไปยุ่มกันหมู่คู่กันจ้ะ
อ้าวข่อยเป็น10 กว่าปีถกหลินกันมาเคยก็เป็นอะไรจากเถื่อข่อยก็เลยงงอะไรเมาเขาเมาหมดคอยเกี้ยนข้างบ่ข่อยก็คิดจังซี่แหละข่อย
อืม อืม
เขาเกี้ยนข้างบ่อยู่มาอยู่กันนี่วะ ขาดไปซีเลยเนาะ
เขากินอะไรจะบอกอยู่ห่านจ้ะ
ฮะ
กินอะไรจะบอกอยู่ห่านจ้ะ
หืมข่อยบ่ได้กินกินแล้วครับ
เขากินแล้วบ่
บ่
นั่นเขายังไม่ทันกิน
อย่าน้ำมันข้างมาแต่กินมันเกิดเจ้าสองสามมื้อซ้อน
อืม
หายก่อนเขากินแล้วขอกลัวขอให้ ท้องมันยังไม่เรื่องกันฮะ
ยมมันเห็นยังล่ะ ว่าเจ้ามึงไปยมมันเห็นมั้ง
กันยาเขายังให้ปอกนุ่มแล้ว คันปอกนุ่มกับหายมันนะ ปอกนุ่มซะ
เออเดากันกับว่าวะเนาะมันจะเป็นยมกันไปยัง
ยุ่งหัวนะมันยุ่ง
อืม
ยุ่งนะผา ขอเพียงขยุ้มแล้วก็จะเข้าไปหา ถ้าไปยุ่มเขาก็จะมาหาจ้ะ
กินนำกันมาเป็นเท่าใดอืม เราบ่เฮ็ดเอาบ่แม่นคนแบบนั้นเนาะ หมู่เว้าแฮงก็อย่าเขา
ที่มันเมาเนี่ยขาดที่เลย ยังเมาขาดที่เลย
ค่าเบี้ยยังสองแก๊สยังบ่ทันให้เขานี่ จะได้ยังบ่ได้ไหลมา มันแซ่บพี่น้องหมดละ ไปแต่แซ่บ
เป็นแซ่บไปเลยนะ อาหารข้าวแซ่บ ไปดูข้าวผัดแพงอ่ะ
เออเผื่อเขาขี่มาพี่เนาะ30แล้ว
ทุกขายในเมืองกับ30เบิด เพิ่งเขาขายดอกแทนเมืองราคาเดียวกัน ไม่ไกลเขาขายถึง30 แซ่บแล้วก็ขายแพง แซ่บแพงแล้วก็กิน
สิลงกระเบิงเขาเฮ็ดกินก่อน เขากินยังไง
ให้กินเหล้ากินเบียร์อยู่แล้วค่ะบ่มีวาระโอกาสแล้วจะให้กิน
ใจอยู่ยังบ่เลิก เจ้ายังอะไรก่อนมันสันแจ้เขาเฮ็ด
เปลี่ยนไม่ตาย
คือข่อยไปตามใจเขาอ่ะใจก็แจ้ว่ะ
พอข่อยเข้าห้องแต่10 โมง
บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย